สวัสดีครับหมูทดลองครับผมกำลังจะไปประชุมนะครับผม นานๆนานๆทีนะครับผมจะไปประชุมกับลูกค้านะครับของบริษัทพ่อผมนะครับผม ตรงนี้อันตรายหน่อยครับต้องขับรถระวังหน่อยนะครับ ออกจากหมู่บ้านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบวางบิล รับเช็คอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า มาประชุมนี่คือโอ้โหแบบนับครั้งได้นะครับต่อปีนะครับวันนี้มานะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางไปลำลูกกานะครับผมเพื่อที่จะไปประชุมนะครับผม วันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ครับผมเรื่องเศร้ามากนะครับเรื่องที่แบบเซ็งที่สุดมากนะครับผมเจอมา2ครั้งแล้วนะครับ แต่คนละแอปนะครับก็คือ อินสตาแกรมของผมนะครับไม่ใช่ของหมูทดลองนะไม่ใช่ของหมูทดลองนะครับ ส่วนตัวของผมเองที่มีเพื่อนๆผม follow อยู่แล้วก็มี ส่วนตัว private ที่ผม เอาถ่ายรูปแล้วก็ลงอยู่เนี่ยครับ
โดนแฮกครับผม
โดนแฮ็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครก็ไม่รู้นะครับ มาแฮ็ก ID ของผมนะครับแล้วก็ password ของผมเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเปลี่ยนอีเมล address เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับแต่รูปน่าจะยังอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจ เซ็งมากครับคือพี่ครับ พี่จะแฮ็ก account ของผมไปทำหาพระแสงอะไรครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ใช่ว่าคนดังเหมือนอะไรนะดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้นะคุณจะแฮ็กไปทำไมวะ รูปผมก็มีแต่หน้าผมนะครับ ผมกินอะไรไปบ้างนะครับอาหารแล้วก็รูปของสุนัขของผมนะครับ
คุณจะแฮกไปทำไมวะ
เซ็งมากเลยนะครับ ผมก็เลยติดต่อไปทาง Instagram เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าโดนแฮ็กนะครับแล้วก็ ผมก็ส่งรายละเอียดมาโอ้ฉลาดนะครับเขาทำยังไงรู้ไหมครับ แต่ยังไม่ได้กู้คืนมานะครับเขาส่งอีเมลกลับมาตอบกลับมาว่าให้ผมมาถ่ายรูปบางอย่างหน่อยนะครับพร้อมไปกับ รูปของหน้ารูปหน้าของผม นะครับส่งไปให้เขาครับเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดการได้หรือเปล่านะครับถ้าคนที่แฮ็กมันเอารูปผมออกหมดแล้วเนี่ยก็หมดสิทธิ์ครับ เพราะว่าเขาจะเช็คไม่ได้ว่า เป็น account ของผมถูกปะ ก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอผลอยู่นะครับแต่เซ็งมากครับเซ็งกว่าขาดทุนไอ้ย่อยยับที่คลิปที่ผ่านมาอีกนะครับ อันนี้เซ็งกว่าอีกครับแบบ คือมันเกือบ 2,000 กว่ารูปนะครับผมถ่ายไว้ตั้งแต่สมัยโอ้โหปีไหนอะปี 2000 น่าจะ 2010 ไม่แน่ใจ 2014 2013 อะไรอย่างงี้มั้งไม่แน่ใจอะตอนที่ Instagram มันเริ่มเปิดอะครับนั่นน่ะผมถ่ายไว้ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ 2,000 กว่ารูปนะครับ เสียดายมากครับเสียดายแล้วก็เซ็งครับเซ็งครับ เซ็งจริงๆแล้วก็เคยโดนแฮ็กนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเคยโดนแฮ็ก LINE นะครับ LINE นี่คือเพื่อนเขามาเตือนผมว่าเฮ้ย you LINE มาปะวะอะไรเงี้ยก็เลยรู้นะครับรู้ก็เลยเล่นกับมันซะเลยนะครับ <laughs> ก็อันนั้นก็ Account นั้นก็ทิ้งไปเลยมั้งรู้สึกจะทิ้งไปเลยนะครับ Account LINE นะครับ เจอไปแล้วนะครับแล้วก็มาเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี้แหละครับก็คือ Instagram นะครับเรียบร้อยไปแล้วครับผมก็คงจะไม่ได้ไปใช้อีกแล้วนะครับ Instagram นั้นไม่ใช่ของหมูทดลองนะครับหมูทดลองยังใช้ได้อยู่นะครับ รู้สึกจะหมูทดลองจะ เหมือนกับว่าจะเป็นเมนแล้วอะเมนของผมแล้วอะก็เซ็งมากครับเล่าให้ฟังนะครับว่าโดนแฮกนะครับ แล้วเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ผมก็ส่งจดหมายไปทาง Instagram เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้ Instagram จัดการนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งอีกทีละกันนะครับแล้วก็วันเสาร์ผมไปเดินแบบงานกุศลนะครับวิ่งไม่ให้วิ่งครับเดินครับเดิน3กิโลนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปถ่ายทำด้วยละกันนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ผมไปพัทยานะครับไปดูกอล์ฟ LPGA นะครับหวังว่าไม่ฝนตกนะครับเพราะว่าวันนี้เห็นบอกว่า ฝนตกอยู่นะครับหวังว่าไม่ตกนะโอเคครับผมแล้วไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้กับ หมูทดลองอีกแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับขับรถเดี๋ยวจะไป ประชุม เดี๋ยวไปประชุมก่อนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้5 โมงนะครับ5 โมงเย็นแล้ว กำลังกลับบ้านครับ ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ตัวผมนะครับ โอเคนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเจ้านายผมเนี่ยจะว่ายังไงนะครับว่า ทำไมมึงไม่ทำไอ้นี่มาทำไมมึงไม่อย่างนี้มาอะไรอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่า สำหรับผมนี่โอเคครับ ได้ข้อมูลมา ครบถ้วนแล้วนะครับ ที่จะไปทำงานต่อได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือขับรถกลับครับผมขับไปเรื่อยๆครับ รถติดนะครับ เดี๋ยวไปอู่ นะศูนย์ Honda นะครับ ไปเอารถ อีกคันหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยแวะไปที่ศูนย์ Honda เสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ โอเค